โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BadRide นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถ ZX25 มาสัมภาษณ์รุ่นน้องนะครับที่ว่าเพิ่งออกรถมานะครับแล้วก็มาขับ ใช้งานเนี่ย ฟีลลิ่งเป็นยังไงบ้างให้น้องเขามาเล่าข้อดีข้อเสียนะครับว่า โอเคหรือเปล่ากับรถคันนี้ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวพามาดูเจ้าของรถกันเลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเข็มครับผม
โอเค รถคันนี้ออกมาได้นานหรือยัง
อีก3 วันครบเดือน
อีก3 วันครบเดือน พี่จะถามว่า ตั้งแต่ออกคันนี้มาเนี่ยอยากให้เล่าฟีลลิ่งหน่อยว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างเหมาะกับการขับในเมืองหรือเปล่า เอาไว้เป็นแนวทางตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังศึกษาในรถรุ่นนี้อยู่ ไหนลองอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
อ่า ถ้าใช้ในเมืองถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ
อืม
แต่ว่ารอบต้นมันจะไม่มี
ต้นจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นรถสี่สูบด้วยเนาะ อ่า
แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามัน กินน้ำมันไปหน่อย
กินน้ำมันไปหน่อย อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ได้ประมาณกี่กิโลต่อลิตรได้
ไม่แน่ใจพี่
มันมีบอกไหมลองเปิดดูดิ โอ้โห
15.7
ดูนะครับรถ 250cc แต่กินน้ำมันอยู่ที่ 15 กิโลจุด7ต่อลิตรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ถังน้ำมันนี่จุได้กี่ลิตรอะเนาะ ประมาณเท่าไหร่
ไม่ทราบพี่ไม่เคยเติมเต็มเลย
ไม่เคยเติมเต็ม ก็คือเติมขับแบบพอให้มีน้ำมันแต่ก็ไม่ได้ขับให้มันจนหมดอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่
เออ แล้วความสนุกของรถตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างมันสนุกยังไงเวลาเราขับอ่ะ
สนุก ผมว่ามันเพลินด้วยว่าเสียงสี่สูบด้วยพอรอบปลายเสียงความที่ลูกมันเล็กแต่ว่ามันเป็นสี่สูบรอบปลายมันก็เลยวีดวีดหน่อยเสียงมันจะออกแหลมแหลม
เสียงสี่สูบ แวดเลยนะ
ใช่พี่
ในความเร็วอ่ะขับลองขับ top speed ดูได้ยังได้ลอง test บ้างไหม
ได้ 188ครับ
188นี่เดิมเดิม
เดิมทุกอย่าง
เดิมนะครับสเตอร์เดิมนะ ข้างหน้าเท่าไหร่กี่ฟันจำได้ไหม
ไม่ทราบพี่
ข้างหน้าไม่รู้จำไม่ได้แต่ข้างหลังนี่โอ้โหนึก
50
50ฟันนะคิดว่ารถ stunt เลยนะถ้าเป็นรถสูบเดียวนี่บิดมีตีลังกาได้รอบหนึ่งเลยนะ
แล้วก็ option ที่เขาให้มาก็ ถือว่าคุ้มในราคา269,000
269,000นะครับ
มันได้ คันเร่งไฟฟ้า
คันเร่งไฟฟ้า
ได้ มีโหมดให้เล่น
มีโหมดให้เล่นนะครับนี่คือประกับซ้ายของมันนะครับ
มีโหมด มี traction แล้วก็มี quickshift up down
ให้มาเหมือน ZX10 เลยนะครับ quickshift up แล้วก็ down ด้วยนะครับ
ใช่
ตบกันมันเลยนะไม่ต้องมีแค่กำคลัตช์ตอนออกตัวกับจะจอดรถอย่างเดียว
ออกตัวกับจอด
ใช่ มีข้อเสียไหมลองบอกข้อเสียมาหน่อย
ข้อเสีย ข้อเสียที่ผมเจอตอนนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือ
คือ
โซ่ราวลิ้นดัง
โซ่ราวลิ้นดังนะครับ น่าจะเป็นกันหลายคันอยู่นะ เพราะว่า
ผมเห็นในกลุ่ม
ใช่ เราก็แอบไปซิงอยู่ในกลุ่ม ZX25 อยู่แล้วก็มีปัญหาเรื่องโซ่ราวลิ้นดังนะครับอีกหนึ่งอย่างด้วย คืออะไรนะเรื่องสตาร์ทใช่ไหม
ใช่ใช่
สตาร์ทยากนะครับ
เวลาเครื่องมีความร้อน สะสมเยอะๆรถสตาร์ทไม่ค่อยติด
ต้องไล่อากาศในถังน้ำมันออก
ต้องเปิดถังน้ำมันออก
ใช่
สักแป๊บหนึ่งแล้วก็สตาร์ทติดเหมือนเดิม
อีกหนึ่งเลยนะครับคนนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าไปขับกับผมที่สนามบ่อยนะครับบ่อยแบบบ่อยชิบหายเลยก็ว่าได้นะครับ feeling ในการขับในสนามอะไม่ใช่ในเมืองละ ถ้าในสนามโอเคไหม
สนุกอะ <laughs> ติดใจ
สนุก ด้วยความที่ว่ามันให้ quickshift ขึ้นลงเลยนะไม่ต้องแบบว่ากำคลัตช์ไม่ต้อง
ใช่พี่
คือไม่ต้องทำ engine brake เองไม่ต้อง rev matching เอาเองนะครับก็คือตบลงอย่างเดียวนะครับ จะ
แล้วก็รู้สึกว่ารถไม่ดื้อไม่ดื้อโค้งเลยนะ
รถไม่ดื้อโค้ง
นิ่มๆใช่พี่คุมง่าย
คุมง่ายว่างั้น คุมง่าย
ขับง่าย ผมว่าเป็นรถใครที่จะเริ่มขับ Bigbike ผมว่าเป็นรถเริ่มต้นที่ใช้ได้ที่ดีเลยอะ เพราะรถมัน ไม่แรงมากคุมง่าย
ใช่
ขับสบาย
โอเค น้ำหนักก็ไม่ได้มากเกินไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ว่าที่ผมเคยลองคล่อมมันก็มีน้ำหนักที่ หนักกว่านินจา400อยู่นิดนึงนะครับไม่ได้หนักกว่ามากเท่าไหร่
ด้วยองค์ประกอบของเครื่องของนี้เครื่องใหญ่
ใช่ เครื่องใหญ่นะครับเครื่องสี่สูบนะครับ เสียดายนะเจ้าของยังไม่ได้เปลี่ยนท่อไม่งั้นจะให้ฟังเสียงท่อหน่อย แต่ใครจะไปรู้ว่าเสียงท่อเดิมมันก็แซดแล้วนะครับอ่ะลองสตาร์ทให้พี่ฟังหน่อย เดิมนะครับ นี่ ตัดเลยเบิ้ลรอบตัดได้เลย <laughs> โอเค นี่นะนี่ขนาดท่อเดิมนะ เปลี่ยนมานี่ใส่กระป๋องไม่ต้องพูดถึงลั่นแน่นอน
แตกหมด
ใช่ เดี๋ยวผมจะ ฝากเฟซ น้องคนนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะถามเรื่อง ZX25 อยากจะไปถามเพิ่มเติมก็ลอง add เฟซลองทักไปถามได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ ไว้ให้แล้วกัน โอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับชื่อน้องเข็มนะขอบคุณน้องเข็มด้วยที่ว่า มาช่วยอธิบายนะครับ feeling ของเจ้ารถตัวนี้นะครับ โอเคไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยพาไปขับเที่ยวกับคันนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ